สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวสวนสยามนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับสวนสยามเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าคือเข้ามาแล้วแบบมันก็เหมือนแบบดิสนีย์แลนด์ของเมืองไทยเลยนะครับมาเข้ากล้องหน่อยนึง ฮัลโหล
เมื่อก่อนมีแค่เนี่ย เข้ามา
ใช่ลืมดรีมเวิลด์ไปได้เลยนะครับไปเที่ยวสวนสยามนี้ <laughs> ลืมดรีมเวิลด์ไปได้เลยเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนมาเดินรอบๆนะครับว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้เข้ามาสวนสยามเนี่ยก็คือไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับมา ที่เราจะเจออันแรกเลยก็คือกระดูกไดโนเสาร์นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอม
ผมว่าของปลอมแหละ
ของปลอม
ของจริง
เสาโรมันกิมมิกนะครับมีรูปอะไรอยู่ข้างบนไม่ใช่รูปไอ้นี่ใช่ไหมไม่ใช่หงส์
ไม่ใช่การ์ตูนตัวการ์ตูน
นี่นะครับเขาจะสร้างเป็น community mall นะครับ รวบรวมสิ่ง ที่สำคัญของที่สุดของเมืองไทยนะครับ มาไว้ที่สวนสยามนะครับแต่ตอนนี้คือเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเราถ่ายได้แค่ข้างนอกนะครับ
มีผ้าสามสีด้วย
อันนี้ก็คือ มีภาพสามสี เสาชิงช้านะครับ
ผีหลอก
สวยกว่าของจริงอีกนะครับนี่เราชอบบ้านหลังนี้สวยมากเลยบ้านสีฟ้า ผมว่าเป็นทรงโปรตุเกส
เออ
ต่อไปเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าสวนสยามเราก็จะมี shopping mall นะครับให้เพื่อนๆได้ช้อปปิ้งกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น เหมือนอะไรนะ พระราชวังวิมานเมฆนะครับ สวนสยามตอนนี้ทำใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ เนาะมันก็ดูแบบว่าดูว่าวังอลังการอุ้ยตึกนี้อุ้ยห้ามเข้า
เออ
<laughs> ห้ามเข้า
<chuckles>
ตึกนี้น่าสวยดีอ่ะ
อืม
แต่เนี้ยมันยังไม่เสร็จนะครับนี่คือ นึกว่าเราอยู่บนเสาชิงช้านะครับแต่ไม่ใช่อันนี้ก็คือเสาชิงช้าจำลองตอนนี้เราก็เข้ามาในสวนสยามแล้วนะครับกิมมิคของสวนสยามเลยเนี่ยก็คือ
ครับ
ข้างหลังเราเนี่ยนะครับคือม้าหมุนนะครับแต่ตอนนี้สวนสยามเนี่ยมันก็จะแบบว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันนะครับวันนี้เราสองคนเราก็จะพาตะลุยสวนสยามนะครับ
ครับผม ไปดูกันเลย
โอเคไปดูกันเลย นี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศข้างหน้าโดยรอบๆนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา เราซื้อบัตรนะครับพร้อมอาหารกลางวันด้วยนะครับตอนนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆของสวนสยามนะครับตอนนี้โอเค ไปเราจะไปเล่นอะไรกันก่อน
เอาเป็นเบาๆก่อนดีไหมฮะ
เบาๆก่อนเบาๆคืออะไรนี่ไหมนี่ไหมเบา
อันนี้เบาเกิน <chuckles>
เบาไปพี่ไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราก็ เดินเข้ามาในบริเวณสวนสยามนะครับคือสวนสยามเนี่ยนี่ไงคาราด้าอยู่ตรงนั้น
อา
สวนสยามเนี่ยก็คือว่า ด้านนอกทำใหม่นะครับแต่ด้านในก็ยัง คิดว่าเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เพราะว่า ดูแบบว่า ดูเก่าๆ <laughs> ดูเล่นไหมอันนั้นพี่ไม่เล่นค่ะนี่ไงนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเล่นเครื่องเล่น วนเล่นกันนะครับ อุ๊ย อันนี้เล่นแบบดิสนีย์แลนด์เดี๋ยวก่อน
อันนี้ไหมอยากเล่นอันนี้
นี่ฮะ
อยากเล่นอันนี้
เอาไปสิไปเล่นปะ แบบอุ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย
เออคุ้ม
ซุ้มสวย เดินเดี๋ยวจะเดินผ่านซุ้ม คือเหมือนกับสวนสยามเนี่ยเหมือนกับเปิดไปทำไป <laughs> เหมือนกับเปิดไปทำไป นะฮะ
หลายอย่างก็ปิดอยู่นะ
ใช่หลายอย่างก็ปิดอยู่ ตรงซุ้มนี่สวย เล่นนี่ก่อนป่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ได้
เดี๋ยวจะ พาเด็กๆมาเล่น <laughs> พาเด็กมาเล่น เครื่องเล่นก่อนนะฮะสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ล่องแก่งนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ขึ้นนะครับความสูงของร่องแก่งนะครับอุ้ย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  อุ้ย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  ลงหลังลงหลังแล้วลงแล้วกำลังจะลงข้างหลังแล้วฮัลโหล ว้าว เชิญ อันนี้ร่องแก่งล่องไปทางด้านหลังนะครับ ยังสบายดีอยู่ฮัลโหลยังสบายดีอยู่เข้าอุโมงค์เลยใช่
เข้าอุโมงค์ข้างบนได้นะ
เรากำลังจะลงแล้วเรากำลังจะลงแล้ว ตอนนี้ก็ร่องนะครับเต็มตัวเต็มตัว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้วขึ้นนะคะ อ๋อตอนนี้เราจะมาอยู่ ในถ้ำแล้วนะครับ ว้าว ไอ้ไม่อยู่อ่ะเปียกอ่ะ เปียกอ่ะ
เปียกเต็มนะ
ตอนนี้เราเล่นอะไรเรากำลังเล่นอยู่ปลาหมึกยักษ์ใช่ไหม ปลาหมึกยักษ์นะครับเดี๋ยวเราจะ ให้เพื่อนๆดูว่ามันเสียวขนาดไหน โอ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วโอ้ย มันเริ่มแล้ว โอ้ย มันเริ่มแล้ว โอ้ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ ย โอ้ย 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 โอ้ยเสียวเปล่า โอ้ย ว้าย แล้วไอ้นี่ยังอยู่ด้วยกันไอ้เนี้ย กระสวยอวกาศ
มันน่ากลัวไหม
เล่นได้อยู่เพื่อนๆครับตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆนะครับ
ไปขี่จรวด
ไปท่อง อวกาศอย่าไปบอกกี่จรวดดิ ไปท่องอวกาศนะครับ
ท้องอากาศครับ
ไปท่องอวกาศนะครับซึ่งเป็นยานอวกาศที่เก่าแก่ที่สุด ในประเทศไทย <laughs> ลำหนึ่งเลยนะครับเรากำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศข้างในมาให้เพื่อนๆดูกัน
ไม่รู้ระบบมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะแบบหรือว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเคตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกระสวยอวกาศกันแล้วนะครับเพื่อนๆ มา
เก่ายันวีดีทัศน์เนี่ย เก่ายันวิดีโอ
โคตรเก่าเลยอ่ะ
See the size of that thing? Another one. Evasive maneuver. Make for that cave. Just get off this rock.
ลงแล้ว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 
That was too close for comfort, Captain. Relax. It's Earth. We're coming home. Fire retros. My number one engine is out and we're off course. I'll have to set it down where I can.
ลงแล้วแค่นี้แหละ เรากำลังจะพาเพื่อนๆมานะครับ
ชมวิวฮะ
ชมวิวกัน360องศานะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างบนเนี้ย จะมีวิวอะไรมันเปิดป่าวะอ๋อเปิดอยู่
คนเพิ่งลงมาพอดี
ไป มันเข้าทางไหนเนี่ย ทางเข้าอยู่นู้น
แล้วถ้าเห็นกัน
ไปมา วันนี้ฟ้าสวย ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง จะพาเพื่อนๆขึ้นทะยานสู่ เครื่องชมเขาเรียกว่าเครื่องเล่นอะไรวะดูดิ เครื่องชมวิว 360 องศานะครับของสวนสยามนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าโอเคมาเริ่มขึ้นแล้ว นี่ฮะ เราก็จะเห็นวิวรอบๆนะครับ 360 องศานะครับ ของสวนสยามนะครับสยามปาร์คนะครับ ซึ่งเป็นวิวอันสวยงามมากนะครับ ตอนนี้สวนสยามแบบได้แบบ renovate ใหม่แล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเหมือนคล้ายๆพระราชวังวิมานเมฆเนาะแบบว่าแล้วมีเสาชิงช้ามีอะไรนะครับตอนนี้ก็คือวิว รอบๆนะครับ อุ้ยเหมือนเราจะเห็นชิงช้าหน้าแฟชั่นไอแลนด์ด้วยป่ะตรงนั้นนะ
ใช่ใช่มีข้างหลัง
โอ้โอ้โอ้ไกลมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเล่นที่เราจะเล่น next station นะครับ <laughs> เป็นอันเครื่องเล่นอันต่อไป
เนี่ยมันควงเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ ว่าแกหัวเราะ มันนั่งกี่ละกี่คนวะสี่คนบ้าง นั่งเรือสองคนเหรอ
ไม่เหมือนเป็นที่นั่งแถวละสองบ้างแล้วมันมีอยู่
เออ นี่เราก็จะ เห็นวิวรอบๆของสวนสยามเลยนะครับ
นี้
อันนี้เครื่องนี้น่าเล่น เครื่องนี้น่าเล่นโอ้สูงมาก นี่คือบ้านจัดสรรเหรอ ใช่ไหมเป็นหมู่บ้านติดกับสวนสยาม เคยไปเล่นที่ดรีมเวิลด์ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินมาที่ อะไรนะ
จูราสสิกปาร์ค
ไดโนเสาร์
ใช่
ใช่ไดโนเสาร์จูราสสิกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็อุ้ยต่อคิว เดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวเราเดินเข้าไปต่อคิวกัน
โอ้ย ผม
แต่มันไม่น่าจะนาน เพราะว่ามัน
เหมือนก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
ใช่ ตอนนี้ กำลังจะบุกอะไรนะ
บุก
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์แพลเน็ต
<laughs> ไดโนเสาร์เทนนิสเดี๋ยวเราจะถ่ายรอบๆให้เพื่อนดูนะครับ มีภาคด้วยอ่ะ มีภาคด้วย ซื้อ
ที่สำคัญ มันเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย และเราก็ได้พบกับเจ้าทารานาดอน
โอ้ย
ไดโนเสาร์ชนิดบินได้
โอ้ย นี่ให้ดูตัวนะ
อยู่บนหน้าผา
<laughs> มันน่า
ตลกดีอ่ะ
ไปโดน
เออหน้าตามันตลกดีอ่ะ
ห้องไข่
หน้าไปโดนอะไรมา
วันใด หาอาหารไม่ได้
นายู
อาหารชั้นดีของมันนั่นเอง ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอน
เออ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 
ก็ยังไม่ละเว้น
เออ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 
ที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้น
โอ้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 
และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเรา
งูอนาคอนดา จริง
ซึ่งถือกันว่า
เนี่ยคอยาวคอยาว
เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้ และที่ใหญ่สุดๆของ
ทำไมตัวมันเล็กอะมันอดอาหารเหรอ
ซึ่งมีน้ำหนักถึง30ตัน หรือเท่ากับช้าง5 เชือก
นี่
มีอาวุธไว้คอยป้องกันตัว
โอ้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 ตัวนี้
ร้าย
ตัวนี้ตัวนี้นี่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 
อันนี้มองจิก
มองจิกมองจิกมองจิก
ใหญ่คอยาว และหัวยาวสามขาพวกนี้ มันไม่กินคน น่ารักอะไรเช่นนี้
เออเออ
อันนี้หน้าเหมือนยายแก่
เออ
เมื่อมีฐาน
เออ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 
ก็ต้องจะสันนิษฐานกันว่า
หน้ามุ่ย
น่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
อืมอืมอืม
จากนั้นมา
คืนนี้คือทางวิบากของแท้
สัตว์ที่มีชีวิต
ลูกละนาดเลย
กำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก
เออ
ว่ากันว่า
มีคนทำด้วยมีคนทำด้วย ตลกเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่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  ทำอะไรกันเนี่ย
ไง
นี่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 
เจ้าโคโดโม สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า
ความชื้นแฉะความชื้นแฉะมาแล้วความแฉะ
จอมขโมยอาหารที่แสนดุร้าย โดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนองและเพื่อการต่อสู้เอาชนะ และที่
โอ้ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ กลับแล้วนะครับเป็นไงบ้างวันนี้มาเที่ยวสัมภาษณ์สนุกไหม
ก็ สนุกครับ
สนุกดี
อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
อากาศไม่ร้อนบรรยากาศดีนี่ฟ้าสวยฟ้าใส ข้างหลังวันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นม้าหมุนกิมมิคของสวนสยามนะครับโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกไปข้างนอกเนี่ยสวนสยามมันเหมือนจะทำใหม่นะครับ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็น เครื่องเล่นใหม่นะครับแล้วก็มี ตรงหัวเสือนั้นจะเป็นล่องแก่งนะครับเครื่องเล่นเก่าแต่ว่าเอามารีโนเวทใหม่ทำใหม่นะครับมันก็ดูสนุกดีเดี๋ยว